สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาไขข้อสงสัยที่หลายคนอยากรู้นะครับบางท่านก็อาจจะรู้แล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่คนทำเกษตรอย่างเราๆท่านๆเนี่ยต้องรู้ไว้นะครับนั่นก็คือ การให้น้ำพืชให้น้ำต้นไม้ไม้ผลไม้ยืนต้นพืชผักต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยเราจะให้ช่วงไหนดี และ ให้ช่วงไหน ดีที่สุดอีกมันมีดีที่สุดด้วยนะ การให้น้ำพืชเนี่ยหรือการรดน้ำต้นไม้เนี่ยบางคนมองว่าจะรดตอนไหนก็ได้ในยามที่เราสะดวกมันก็สามารถทำได้ทุกเวลาครับแต่ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยผมเฉลยเลยก็แล้วกันการให้น้ำพืชผักหรือรดน้ำต้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือตั้งแต่เช้านะครับ คือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองโมงเช้าหรือแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีแสงแดดอ่อนๆซึ่งปากใบพืชเนี่ยจะเปิดเพื่อรับคาร์บอนไดออกไซด์ใช้ในการสังเคราะห์แสงและต้องการน้ำต้องการธาตุอาหารต่างๆ เหตุผลก็เพราะว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนคนเรานั่นแหละต้องการอาหารอย่างคนเราเนี่ยการรับประทานอาหารเช้าก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ การให้น้ำพืชในตอนเช้านอกจากจะได้ประโยชน์สูงสุดไปช่วยละลายธาตุอาหารในดินทำให้รากของพืชได้ดูดซับขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นแล้วเนี่ยยังช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้พืชได้รับความสดชื่น ถ้าถามว่าถัดมาล่ะถ้าสายๆบ่ายๆให้น้ำได้ไหมช่วงอากาศร้อนสำคัญนะครับไม่ควรให้น้ำพืชอย่างเด็ดขาดเพราะว่าหนึ่งละอุณหภูมิของดินอุณหภูมิของน้ำ โดยเฉพาะการวางระบบสวนด้วยท่อ พี อี ท่อ พี วี ซี นะครับน้ำที่ค้างท่อเนี่ยปริมาณมากที่จุด้วยอุณหภูมิที่สูงเนี่ยมันอาจจะไปสร้างความเสียหายให้กับรากฝอยของพืชได้นะครับ ถามว่าตายไหมพืชบางชนิดก็ไม่ตายแต่ว่ามันจะเกิดอาการเฉานะครับเพราะว่ารากฝอยได้รับความร้อนนั่นเองอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือช่วงสายๆจนถึงขั้นแดดจัดเนี่ยปากใบพืชก็จะเริ่มปิดนะครับ เพราะอุณหภูมิที่สูงนั่นเอง อีกช่วงหนึ่งที่เหมาะสมที่จะรดน้ำก็คือในช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกอันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลารดน้ำในช่วงเช้านะครับการรดน้ำในช่วงเย็น ตั้งแต่สี่โมงเย็นที่แดดอ่อนๆไปถึงช่วงหกโมงเย็นที่ยังมีแสงแดดอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับแต่ไม่ดีเท่ารดน้ำตอนเช้าการรดน้ำตอนเย็นช่วงที่ยังมีแสงแดดอยู่ก็สามารถทำได้เพราะว่าอุณหภูมิของดินอุณหภูมิของน้ำมันก็เริ่ม ลดตัวลงนะครับมันไม่ร้อนเกินไป ก็ไม่ส่งผลเสียต่อพืชเท่าไหร่แต่ว่าถ้ารดตอนกลางคืนเลยเนี่ยมันมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ โดยเฉพาะพืชอวบน้ำ อย่างมะละกอเนี่ยการรดน้ำตอนเย็นนอกจากจะทำให้ความชื้นในดินสูงแล้วเนี่ยมันจะเป็นบ่อกเกิดของพวก โรครากเน่านะครับเพราะว่ามันไม่มีแสงแดดที่จะมาช่วยปรับสภาวะความชื้นในดินและเราก็ไม่สามารถคำนวณได้ว่าปริมาณน้ำที่ขังอยู่รอบโคนเนี่ยมันมีมากน้อยเพียงใดนะครับ มันจะขังอยู่แบบนั้นไปทั้งคืน ซึ่งปัญหาของโรครากเน่าเชื้อราแล้วก็ต้นโทรมมันก็อาจจะตามมาได้นะครับ ผมใช้คำว่าอาจจะนะแต่มันก็สามารถทำได้นะครับทางที่ดีที่สุดเราควรรดน้ำต้นไม้ในช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงแปดโมงโดยประมาณนะครับ สรุปวิธีที่ดีที่สุดในการให้น้ำต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นก็คือให้น้ำทางดินในช่วงเช้านะครับ หกโมงเช้าถึงแปดนาฬิกามันจะไปช่วยละลายธาตุอาหารพืชของเราก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการให้น้ำในแต่ละหยดนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ